ผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์และให้นมบุตร จะมีความกังวลว่ายาฆ่าเชื้อตัวนี้ใช้ได้ไหม ยาตัวนี้ใช้ได้ไหม ในคลิปนี้เราจะเอายาฆ่าเชื้อที่มีโอกาสเจอในร้านยามาเล่าให้ฟังว่าตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับเภสัชประจำบ้านเพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหารบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในการรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของพวกเรากันด้วยนะครับเวลาเข้าไปคุยในร้านยาหรือว่าเข้าไปคุยกับอาจารย์ในคลินิกจะได้มีฐานความรู้ในการที่จะอ๋ออันเนี้ยอ๋อพอเข้าใจละเวลาคุณหมอเขาอธิบายกลับมาเราจะได้ เข้าใจแล้วจะได้รับประโยชน์ในการรักษาหรือได้รับประโยชน์ในการคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ได้สูงสุดนะครับ ในหัวข้อวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันในหัวข้อของ ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะที่เราใช้ได้กับใช้ไม่ได้ในร้านยาในเว็บเนี่ยพออ่านไปอ่านมามันจะงงแล้วเราจะจัดหมวดไม่ถูกว่าแบบเฮ้ยตกลงติดเชื้อกินตัวนี้ได้ไหมหรือว่าติดเชื้อกินตัวนี้ได้เปล่าวะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมารวบตึงให้เลยว่าตัวไหนกินได้ตัวไหนกินไม่ได้เพราะอะไรเอาแบบสั้นๆ ไปดูหัวข้อแรกก่อนเลยคือยาตัวไหนใช้ได้ ในหัวข้อแรกของคำว่ายาที่ใช้ได้ ส่วนใหญ่เราจะเลือกใช้ยาในกลุ่มของเพนิซิลินและยาในกลุ่มของตัวเซฟาเล็กซิมจะเป็น2 choice แรกในการเลือกเอามาใช้กับอีกกรณีหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เลือกใช้กลุ่มของเพนิซิลินหรือว่า เซฟาเล็กซิมแล้วเราก็จะเลือกใช้ยาในกลุ่มที่มันเป็นตัว แมคโครไลด์นะครับหรือว่าใช้อยู่ในหมวดของตัวคลินดาไมซินก็จะเลือกใช้2ตัวนี้ได้ไปดูหัวข้อแรกหมวดแรกกลุ่มแรกกันก่อนก็คือกลุ่มเพนิซิลินเพนิซิลินเนี่ยตัวเนี้ยผ่านรกได้นะครับเวลาที่เราตั้งครรภ์อยู่ท้องอยู่เนี่ยยาสามารถผ่านรกได้แต่ใช้คำว่า พิสูจน์แล้วว่าปลอดภัย กับทารกเพราะฉะนั้นถึงมันผ่านได้นิดหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับทารกในครรภ์นะครับดังนั้นกลุ่มของเพนิซิลินใช้ได้ในคนท้องส่วนการขับออกทางน้ำนม เวลาให้ breastfeeding อยู่ให้นมอยู่เนี่ย ตัวยาขับออกทางน้ำนมได้นิดหน่อยแต่เนื่องจากตัวยาของมันเองกลุ่มเพนิซิลินน่ะมันไม่ไป damage กับ เด็กอยู่แล้วดังนั้นถึงขับออกทางน้ำนมนิดหน่อยก็ยังเรียกว่าปลอดภัยยาในกลุ่มนี้มีตัวอะไรบ้างที่เราเจอกันบ่อยๆในร้านยาก็จะเป็นพวกเพนิซิลินนะครับเพนิซิลิน 500,000 อาจจะได้เจอ ยาในตัวแล้วก็ตัวอะม็อกซี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะม็อกซี่สีเขียวฟ้าแดงเหลืองอะไรก็แล้วแต่อะม็อกซี่นะครับอะม็อกซี่บวก clavulanic นะครับ cloxa dicloxa ยาในกลุ่มนี้คือเพนิซิลินนะครับสามารถใช้ในคนท้องและสามารถใช้ในคนไข้ที่กำลังให้นมได้โน้ตเอาไว้ให้นิดนึงในกลุ่มนี้ กลุ่มของเพนิซิลินถ้าคนแพ้เพนิซิลิน ห้ามใช้นะ2คือตัวที่เป็นอะม็อกซี่บวก clavulanic ชื่อการค้าของมันก็จะเป็นพวกตัวออกแมนตินอะม็อกซิคลาฟโคคลาฟ อะไรก็แล้วแต่ที่มันลงคลาฟอะ พวกนี้เนี่ยบางทีมันทำให้เกิดการท้องเสียและไซท้องได้มวนท้องได้ดังนั้นคุณแม่ตอนที่ท้องจะกินอะม็อกซี่ก็อาจจะดันไปใช้เป็นอะม็อกซี่ธรรมดาก่อนนะครับอาจจะไปคิดถึงตัว ออกแมนตินกันทีหลังหรืออะม็อกซิคลาฟกันทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไซท้องมวนท้องรวมไปถึงแม้ว่ามันขับออกทางน้ำนมได้นิดหน่อย การที่มันเกิดความไม่สบายท้องแม่ยังไม่สบายท้องเลยบางทีถ้าเกิดยามันออกทางน้ำนมได้เดี๋ยวเด็กก็จะเอฟเฟกกับความไม่สบายท้องได้ดังนั้นอะม็อกซิคลาฟหรือว่าตัวออกแมนตินอาจจะใส่เครื่องหมายคำถามไว้นิดนึงว่าเหมาะสมหรือไม่แต่สำหรับเพนิซิลินตัวอื่นๆสามารถใช้ในคนท้องและคนที่กำลังให้นมได้โอเคจบ1ตัว กลุ่มที่2คือสาย ceph นะครับกลุ่มของ ceph กลุ่มของ ceph เนี่ย ผ่านรกได้ผ่านรกได้ในคุณแม่ตั้งครรภ์เริ่มเหมือนเดิมก่อนแม่ตั้งครรภ์ผ่านรกได้แต่มีข้อมูลที่ไม่ทำอันตรายกับเด็กดังนั้นสามารถใช้ได้ในทุกๆช่วงระยะของการตั้งครรภ์นะครับส่วนในเรื่องของการผ่านทางน้ำนมผ่านออกได้นิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันค่อนข้างเซฟในเรื่องเกี่ยวกับ ท้องนะครับดังนั้น แม้กระทั่งเกิดการให้นมตัวยาผ่านออกทางน้ำนมได้นิดหน่อยมันก็ไม่ได้ไปเอฟเฟกต์กับเด็กมากนักอยู่ดีในสาย ceph มีข้อควรระวังหรือว่าข้อที่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นิดนึงคือเนื่องจาก ceph เนี่ยมันเป็นตัวที่เราจะเจอสาย ceph ในร้านยาเจอบ่อยๆจะเป็นไอบิเล็กนะครับก็จะเป็น cephalexin ไอบิเล็กจะเจอเป็น cefdinir Omnicef แล้วก็ตัว cefixime ก็จะเป็นตัวซีซีมที่เราเคยทำคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาหนองในไปรอบหนึ่งซีซีมก็ยังพอเจอได้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากไอตัวที่มันเป็นตัว cefixime มันเป็นตัวใหม่ดังนั้นจะใส่เครื่องหมายคำถามไปนิดนึงว่าแบบเฮ้ยปลอดภัยหรือเปล่านะครับก็อาจจะใส่เครื่องหมายคำถามไว้ดังนั้นสรุปว่าในสายของตัว ceph สาย ceph ตัวที่ปลอดภัยไอบิเล็กเรียกว่าปลอดภัยนะครับหรือว่า cephalexin ตัวนี้ปลอดภัยใช้ในคนท้องได้และใช้ในผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรได้ ตัวที่ 3 ที่มีโอกาสเจอก็จะเป็นตัวคลินดาไมซิน คลินดาไมซินเราจะมีโอกาสเจอในไหนอะเจอในตอนที่มารักษาสิวอะมั้งนะครับ ก็คือพวกคลินดาไมซินขนาด 300 มิลลิกรัม จะเจอใน part นี้ได้บ้างนะครับ กับการติดเชื้อในแถวแถวหูชั้นกลาง อาจจะเจอการฆ่าเชื้อตรงนี้ได้ ตัวคลินดาไมซินตอบว่าข้อมูลยังเบลอๆอยู่นะครับ ยังข้อมูลยังไม่ชัดว่า เป็นอันตรายกับคุณแม่ และเป็นอันตรายกับ คนที่ให้นมบุตรหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่รู้นะครับ ดังนั้นต้องชั่งประโยชน์กับชั่งโทษให้ดีว่า จะใช้ได้ไหมถ้าคิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ก็ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นก็เลี่ยงการใช้ยาไว้ก่อนก็จะดีกว่า ก็ไปใช้ไอ้ตัวที่มั่นใจว่า safe แต่ถ้าเกิดกรณีที่มันแพ้แอมกลุ่มเพนิซิลินนะแล้วก็ใช้ตัว ceph ก็หาไม่ได้อย่างเงี้ยคลินด้าก็อาจจะเป็นโจทย์ที่สามารถเลือกเอามาใช้ได้ กลุ่มที่ 4 ที่มีโอกาสได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวสาย macrolide macrolide ตัวที่เรียกว่าปลอดภัยหน่อย อาจจะแนะนำให้เลือกใช้เป็นพวกตัวอิริโทไมซินกับตัว อะซิโทรไมซินนะครับ ชื่อการค้าของมันก็จะอิริโทรไมซินนะครับ แล้วก็ตัวซิโทแมกซิโทแมกก็จะเป็นตัวอะซิโทรไมซินตามนั้น 2 ตัวนี้มีฐานข้อมูลเพียงพอที่จะเรียกว่าใช้ได้ ตัวอื่นๆ อย่าเพิ่งไปเลือกใช้นะครับในสายของ macrolide อันนี้ก็จะเป็นยาในกลุ่ม 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มเพนิซิลินนะครับ เลือกใช้ได้ตัวไหนก็จะเป็นอะม็อกซี่ทั้งกลุ่มนะใช้ได้ สายของ ceph ไอบิเล็กก็จะเรียกว่าปลอดภัย สายของตัวคลินดาไมซินถึงฐานข้อมูลไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอันตราย แต่ก็ยังอาจจะสามารถเลือกใช้ได้ แล้วก็ 4 คือกลุ่มของ macrolide ก็ให้เลือกใช้เป็นตัวอิริโทรไมซินแล้วก็เป็นตัวอะซิโทรไมซินกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยและใช้ได้นะครับ ทีนี้มาดูในหมวดของความซีเรียสบ้าง ตัวที่ห้ามใช้นะครับ ตัวที่เวลาที่มีการตั้งครรภ์หรือมีการให้นมบุตรห้ามใช้มีอะไรบ้าง อันนี้สำคัญ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปทีละตัว ฆ่าเชื้อกลุ่มแรกที่มีโอกาสได้เจอคือควิโนโลนก่อน ควิโนโลนเนี่ยเราจะเจอในกรณีของพวกท่อฉี่อักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับซิโปรฟล็อกซาซิน นอกซาซิน เลโวฟล็อกซาซิน พวกนี้เนี่ยมันอันตรายตรงที่ตัวโมเลกุลน่ะมันเล็กนะครับ ดังนั้นมันจะผ่านรกได้แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะ safe กับเด็กหรือเปล่า ดังนั้นเลี่ยงเอาไว้ก่อน รวมไปถึงการให้นมด้วยก็เช่นกัน สายควิโนโลนใส่เครื่องหมายคำถามอันใหญ่ๆ และกากบาทเอาไว้ว่าอย่าเลี่ยงได้เลี่ยง และอีกกรณีหนึ่งคือเวลาที่เรากินสายของตัวควิโนโลนลงไปต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ ตัวแบคทีเรียภายในช่องคลอดเกิดความเปลี่ยนแปลงไปแล้วเดี๋ยวเชื้อราในบริเวณช่องคลอดจะมีปัญหาอีกก็เดี๋ยวติดเชื้อราลามเข้าไปในมดลูกเดี๋ยวงานงอกอีกดังนั้นสายควิโนโลนซิโปฟอกนอฟอกเลโวฟอกพวกนี้ระวังตั้งคำถามไว้ว่าไม่แนะนำ ตัวที่2เตตาไซคลินเตตาไซคลินตัวนี้จะมีปัญหาที่จะทำให้เด็กเกิดฟันเหลืองนะครับฟันเหลืองกระดูกมีปัญหา ห้ามกินนะครับในช่วงที่มันเป็นเดือนที่4ถึงเดือนที่9รวมไปถึงการให้นมด้วยเตต้ากากบาทเตต้าไซคลินเตต้าอยู่ในไหนเตต้าอยู่ในตัว TC ไมซินอันนี้ระวังหรือว่าคลอเตต้าตัวออริโอไมซินกากบาทนะครับยาอีกตัวหนึ่งคือตัว คลอแรมเฟนิคอลแต่คลอแรมเฟนิคอลตัวนี้ทำให้เกิดตัวเขียวแต่ว่าเราไม่ค่อยเจอกันในร้านยาละคลอแรมกับตัวโพลีมิกซินโพลีมิกซินอาจจะเจอในยาหยอดตาหรือยาทานะครับคลอแรมกับโพลีมิกซิน เป็นอันตรายกับ คุณแม่ตั้งครรภ์นะครับแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็อีก2ตัวที่ห้ามใช้ก็คือตัวโครไตม็อกซาโซนะครับหรือชื่อการค้าของมันที่เราเจอก็จะเป็นตัวแบคทริม แบคทริมนี่ห้ามกินตั้งแต่ช่วงเดือน7ถึงเดือน9นะครับจะทำให้เกิดภาวะของตัวเหลืองนะครับแล้วก็ตัวเมโทรดินาโซลขนาด400มิลลิกรัมบางทีเราจะเจอตอนที่เอาไว้ใช้ฆ่าเชื้อลึกๆฆ่าเชื้อต่อมน้ำเหลืองนะครับหรือว่ามีการใช้กับภาวะของเป็นฟันผุหนักๆเมโทรนิดาโซล400มิลลิกรัมตัวนี้ก็ห้ามกินทำให้เด็กพิการได้ดังนั้นขออนุญาตสรุปตัวที่ห้ามใช้ใน คนที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมก็คือ1ควิโนโลนให้ระวังเพราะว่าตัวโมเลกุลมันเล็กนะครับกับอาจจะทำให้ความเป็นกรดด่างหรือแบคทีเรียในช่องคลอดเปลี่ยนแปลงไปจนเกิดภาวะการติดเชื้อราย้อนกลับเข้าไปได้ตัวที่2คือตัวเตต้านะครับห้ามกินฟันเหลืองนะครับตัวที่3กับ4คือตัวคอแรมกับโพลีมิกซินตัวนี้จะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่อาจจะอยู่ในลักษณะของยาทานะครับตัวที่5กับ6ก็คือตัวโคไตม็อกซาโซลหรือว่าสายแบคทริมห้ามกินนะครับแล้วก็เมโทรนิดาโซลขนาด400มิลลิกรัมอาจจะเจอในกรณีของฟันผุนะครับหรืออาจจะเจอในกรณีของการติดเชื้อลึกๆต่อมน้ำเหลืองห้ามกินดังนั้นคลิปนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับว่าตัวที่ปลอดภัยสายเพนิซิลลินกินได้สายเซฟกินได้คลินด้ากินได้แล้วก็จะเป็นแมคโครไลด์กินได้2ตัวก็คือตัวอิริโทรไมซินกับอะซิโทรไมซินซีรีส์นี้กินได้นะครับ เปิดวงเล็บ แต่ไม่ใช่บอกกินได้ปุ๊บวิ่งไปหาร้านยาแล้วบอกฉันจะเอาอันนี้ปรึกษากับเภสัชเพื่อ confirm อีกทีหนึ่งก่อนเดี๋ยวจำผิดเดี๋ยวงานงอกนะครับตัวที่ห้ามกินตัวที่ไม่แนะนำให้กินคือควิโนโลนนะครับสายท้องเสียนอร์ฟ็อกซิโปฟอกเลโวฟอก ห้ามกินอะไรอีกก็จะเป็นสายตัวเตต้าฟันเหลืองนะครับโพลีมิกซินนะครับสายตัวหยอดตานะครับแล้วก็ตัวคลอแรมเฟนิคอลหยอดตาก็มีนะครับตอนนี้ก็เลี่ยงไปก่อนได้แต่บางทีเขาบอกว่าใช้ภายนอกก็โซโซนะแต่ไม่แนะนำละกันแล้วก็ตัวโคไตม็อกก็จะเป็นตัวแบคทริมแล้วก็เมโทนิดาโซลห้ามกินพวกนี้คลิปนี้จบเท่านี้ถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจฝาก คอมเมนต์เอาไว้นะครับและถ้าเกิดมีคนสนใจในเรื่องของยาในคนไข้ที่ตั้งครรภ์กับให้นมเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าในหมวดของยาแก้แพ้ยาแก้ปวดแยกกันไปต่างหากอีกทีนึงสำหรับในคลิปนี้ก็ขอไว้ประมาณนี้นะครับมีคอมเมนต์ข้อสอบถามใดๆสามารถถามเอาไว้ได้ก็จะพยายามเข้ามาตอบให้อย่างเต็มที่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ